เล่นบานาน่าโบ๊ทกันนะครับ ให้แกว่าชินนะพอคิดไม่ให้พี่จ๋าไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ อยู่กันมาผมเนี่ยรู้จักผมต้องบอกว่าผมเนี่ยรู้จักหอมเขียวมาเป็นปีนะครับผมยังเรียกชื่อผิดอยู่เลยเป็นเขียวหอม
หอมกลิ่นองุ่นมาค่ะ แม่เอาเก้าอี้มานั่งนี่ก็ได้เขาจะได้เห็นแม่
เพื่อนๆใครไม่มีเลยแบบ ซื้อกินเล่นนะ เตือนไว้ก่อนนะครับหอมเขียวหอมหอมเขียวเนี่ยทานในปริมาณที่พอเหมาะนะครับผมเพราะว่าถ้าบีบเยอะไปเนี่ยเย็นเจี๊ยบเลยนะครับ
เย็นเจี๊ยบเลย
มาขอเสียงคนเคยใช้เขียวหอมหอมเขียวก่อน ขอเสียงคนเคยใช้หน่อยว่าดีจริงไหมมีหลายคนเนี่ยซื้อไปใช้นะครับราคาอาจจะเหมือนสูงหน่อยแต่ผมจะบอกให้ว่าเรามาพูดถึงสรรพคุณดีกว่าว่ามีอะไรบ้างวันนี้เราสามารถพูดได้ไม่ต้องห่วงบินปุ๊บ
ใครเคยใช้บ้าง พูด ได้ไหม บินปุ๊บ
เราจะพยายามแก้ไข
แน็กรับผิดชอบเอง
เราจะไปกราบ TikTok เพราะว่ามันต้องพูดสมุนไพรที่มีส่วนผสมข้างในผมจะบอกให้ว่า
<laughs>
หลายคนไปใช้เนี่ยชอบจริงพี่เบลก็ใช้
พี่เบลเดินมาประชิดเลย
มันมีหลายชนิด
อ่ะ เข้า
รูปสมุน
ที่เป็น
มาแล้ว
ชั้นเยี่ยมในป่าไผ่
ธรรมชาติแล้วแบบว่า
หรือว่าธรรมชาติยอดเยี่ยม
ผสมผสานกันเขาคัดมาแล้วแล้วมีเป็นแบบว่าเกือบ10 ชนิดเลยอ่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเรามีรูปกับโปสเตอร์นะครับ แต่ได้เฉพาะบางคนนะ
แต่เราพูดออกอันนี้
เข้ามาเลย
เอาเป็นว่า
ไม่ได้อะค่ะ
สาวคุณพูดไม่ได้
เขาคัดมาแล้วแล้วมันทำให้แบบว่าใช้ตอนนอนก็ได้
สำหรับปวดเมื่อยกล้ามเนื้อออกกำลังกายแค่นั้นแหละครับสั้นๆ
ก่อนไปออกกำลังกายแล้วก็ก่อนที่เราจะเข้านอนกลิ่นตัวนี้ทำให้แบบว่าหลับสบายพูดได้ตรง
มาเดี๋ยวขอพูดแป๊บนึงผมพูดแบบง่ายๆเลยกันก็หอมเขียวอะไรลืมชื่ออีกแล้ว
เขียว
หอมเขียวเอชหอมเขียว
เอ็กหอมเขียว
หอมเขียว
เอสหอมเขียว
แนะนำเพื่อนๆลองกดซื้อดูวันนี้มาในราคาเท่าไหร่พี่ซัน
เออเท่าไหร่
เขียวหอม หอมเขียว
จาก289บาทเหลือ233บาทครับ
ราคา
233 บาทคือ
ในไลฟ์นี้นะคะ
เพื่อนๆเอาไปแล้วก็บีบใช้น้อยๆนะครับผม ขอบอกแล้วกันว่าผมเนี่ยได้ลองมาใช้จริงตอนนั้นนะผมได้ออกกำลังกายสำหรับใครที่ชอบออกกำลังกายนะครับผมใคร ทาก่อนที่เพื่อนๆจะออกกำลังกายในส่วนที่เพื่อนๆคิดว่ามันอาจจะต้องมีการปวดหรือเจ็บหรือระบมเนี่ยผมบอกเลยว่ามันช่วยจริงๆนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ เขาบอกให้ทาก่อนนอนด้วย
แล้วก็ มี FC
เขามีแบบตะกร้า3กล่อง5กล่องก็ต่อกล่องเอ้ยต่ออันต่อชิ้นก็จะถูกลง
แม่ยืนถือหอมเขียว
เหลือเท่าไหร่ตกประมาณเท่าไหร่
ถ้าเป็น5กล่องก็จาก 1,445 บาทเหลือ966บาทก็ตกไม่ถึง200 100กว่าบาท
ตก193 บาทครับ
193บาท
จากปกติ 289 บาทลดไปเกือบ100อะครับ
อ๋อ ค่ะ
ถ้าซื้อ5อันนะ
อ่ะ
ก็คือห้า
ใช้
ก็คือ
ใช้ก่อนออกกำลังกายก่อนนอน
หลังออกกำลังกายก็ได้คือไม่ถ้าแบบพูดให้ตรงถูกวิธีเลยก็คือว่าใครที่ปวด
ก่อนนอนด้วย อืม
วันนี้ 2 ทุ่มแล้วนะมีคูปองเพิ่ม
เมื่อยจุดไหน 2 ทุ่ม
อ้าว2 ทุ่มแล้ว
มา 2 ทุ่มแล้ว
ทุกคน
เราจะได้ดูว่ามีของอะไรน่าแนะนำบ้าง
จ่ายตังก่อนจ่ายตังก่อน
2 ทุ่มแล้วนะครับผมช่วงนี้
2 ทุ่มแล้ว ด่วนรีบ
พอก่อนกำลังจะบอกสรรพคุณก่อนตอนนี้ 2 ทุ่มแล้ว
ปรับอารมณ์ไม่ทันค่ะ
มีบางคนเนี่ยอาจจะได้ลดถึง 50%
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แต่ต้องบอกก่อนวันนี้ผมมีไดร์เป่าผมที่ราคาไม่แพงมาวันนี้ลดเหลือ765
นั่น อืม อืม
บาท เหลือเท่าไหร่นะพี่
ราคาดีมากเลยอ่ะ
765 ครับ
765 บาท
เพื่อนๆไดร์ตัวนี้
ทุกคนรีบ ในไลน์นี้เท่านั้น
ขอใช้คำหยาบหน่อยแล้วกันโคตรดี
มา
ตัวนี้คือโคตรดีตัวนี้คือดีเกินราคาเพื่อนๆตัวนี้นะครับสามารถปรับความแรงได้แล้วไม่เท่าไหร่คือสามารถปรับได้ทั้งลมร้อนลมเย็นลมอุ่นๆหน่อย
มีว่าไงลูก หมีว่าไง อ่า
เพื่อนๆผมแนะนำเลยตัวนี้ผมใช้จริงๆตอนนี้ก็ใช้อยู่ตัวนี้อาจจะเล็กกว่าไอ้บางทีที่เราเคยขายกันในบางครั้งแต่ว่าต้องบอกว่าตัวนี้ดีเลยสามารถเสียบปลั๊กตรงไหนได้บ้างไหมพี่
อืม ถนัดกระชับมือ พกพาง่าย
ครับผม
สะดวกใช้งานสะดวก
รีบกดรีบจ่ายตังค์เลยนะครับเดี๋ยวคูปองจะหมดแล้วนะ
เอารีบเลยนะ
คูปองนี้มาใช้ทั้งแพลตฟอร์มนะครับ
อันนี้ราคาดีแบบ
มาได้เป่าผมตัวนี้บอกเลยว่าดีจริงแรงมากด้วยนะครับ
ราคา ดีมากเลย
ดูความแรงมันลอยอย่างนี้ได้เลยนะเพื่อนดูดิ
เพื่อนๆห้ามพลาดนะอันเนี้ย
เนี่ยดูความแรง
จาก 2,398 เหลือ 765 เท่านั้น
แรงจริงแรงจริง ไหนแม่ลองไดผมหน่อยว่าแรงจริงเปล่าดู
โอ้
โอ้โห
โหแรง โอ้
ไม่เอาจริงๆเอาจริงคือแรงมากนี่
แรงแรงแรงมากแรงมากเนี่ยผม
แรงแรง และตัวนี้ปรับได้ถึงความร้อน
แห้งไวผมแห้งไว
แบบนี้อันนี้ก็คือร้อน
อันนี้เป็นลมเย็นมีลมเย็นลมร้อนปรับได้
อันนี้ร้อน ร้อนมากๆด้วยลองดูร้อนร้อน
ปรับได้มีลมเย็นลมร้อนปรับได้
อ่ะ
ดูแข็งแรง
แนะ นำใครที่อยากใช้ไดแบบทรงรุ่นใหม่ๆนะแล้วก็สำหรับผมเนี่ยมันไม่ต้องยาวมากมันดีเลยแล้วมันก็ดีแบบเท่าๆกันเลยนะครับคือตัวนี้
แข็งแรงทนทาน อืม อ่ะ ใช่
ออกแบบมาสวยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือลมแรงความร้อนก็แรง
ลมแรง ผมแห้งไว
เป่าผมเนี่ยสบายเลยตัวนี้แนะนำนะฮะวันนี้ราคาเพียงแค่765
อ่ะ ใช่
บาท
จาก 2,398 เลยนะทุกคนอันนี้รีบกด
มาขอยัดเยียดขายหน่อยอันนี้ใครที่ว่ากำลังหาไดร์เป่าผมอยู่ตอนนี้ซื้อเลยราคาไม่แพงจริงๆ
จริงๆ เออ รีบกด รีบ
ไหนมีอะไรอีกน่าซื้อวันนี้เรามาขายให้ครบๆวนๆสักทีนึงดีกว่า
ไอหอมเขียวเมื่อกี้ที่เขาว่าอะไรนะจะมีอะไรอะโปสเตอร์อะไร
มีโปสเตอร์ครับแต่ว่า
อันนี้ก็คือต้องบอกว่าบางคนได้แล้วกัน
อ่ะ
ได้บางคนนะครับ
อ๋อ
ได้บางคนได้บางคนได้บางคน
ได้บางคนได้บางคนนะได้บางคนเขามีแค่นี้มีแค่นี้
อ๋อค่ะค่ะ
พวกนี้นี่ผมต้องบอกว่ามันไม่ได้สำหรับผมก็อยากได้นะเพราะมันไม่ได้หาง่ายนะครับของพวกนี้นี่คือ
เพื่อนๆอันนี้ อ่ะ เออมันใช่ใช่อ่ะแม่
มันเป็นของแท้นะ ของแท้จากไหนไม่รู้แต่เขาน่าจะต้องไปหาจากตลาดมืดที่ไหนมาสัก
แม่
ใช่โปสเตอร์พร้อมลายเซ็นนะครับ
อย่างหนึ่งนั่นแหละ
เออ
บางคนนะหอมเกี่ยวหอมเกี่ยว
เนี่ย
เนี่ยอย่าง
ที่บ้านมีอันนึงนะของที่บ้านแน็กมีอันนึงอันเนี้ย
อันเนี้ยเป็นโปสเตอร์จริงๆนะครับตั้งแต่ยุคนู้น
ที่บ้านเรามีอันนึง
ไม่รู้ว่าเขาเก็บไว้ได้ยังไงนะครับ
มันหายากมากใช่ ของแท้
เขาเขียนว่าเป็นงานแท้จากโรงหนัง
ของแท้เลยอ่ะโอ้
งานแท้จากโรงหนังอ๋อก็คือ
มีนี่ลายเซ็นใครอ่ะ
ยุคนู้นใครไปขอตามโรงหนังลายเซ็นแน็กนี่แหละ
มีลายเซ็นด้วยอ่ะ โอ้นี่ลายเซ็นแน็กค่ะ
เพื่อนๆคูปองเหลือ 850 นะครับ ตัว 5 หลอด เฉพาะแค่ตอนนี้ที่ยังมีคูปองของแพลตฟอร์มอยู่ครับตอน2 ทุ่ม
อ๋อหอมหอมเขียวเนี่ยนะคะ
ใช่ครับตัว 5 หลอด
ใครอยากได้ต้องทำไงนะพี่ซื้อหอมเขียวเหรอ
เพื่อนเพื่อน
ซื้อหอมเขียวเท่านั้นครับ
เผื่อเราสุ่มไปให้
เพื่อนเพื่อนอันนี้โปรเฉพาะ
ห้ามพูดห้ามพูดห้ามพูด
บางคนบางคน
ของหอมเขียวนะคะ
มาต่อเรามาขายของอย่างอื่นต่อดีกว่าอย่าลืมนะวันนี้มีเสื้อ GQ ช่วงนี้ขออนุญาตเอาลำโพงมาขายด้วยดีกว่า วันนี้เรามีลำโพงถึงหลายแบบมีใครต่อให้ผมหน่อยได้ป่ะต่อแบบด่วนๆให้ผมอันนี้หน่อย
ลำโพง J-Max
โอ้ยเจแม็กเจแม็กดี
เนี่ยสวยมาก สวยมาก
มายี่ห้อนี้นะครับเสียงโอเคดีเลยนะเดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ฟังแบบชัดๆตรงนี้เลยแล้วกันแต่ว่ามีใครสามารถต่อให้ผมได้บ้างไหม
สวยล้ำทันสมัย สวยล้ำทันสมัย
มาเดี๋ยวให้พี่ลิฟต่อให้หน่อย
ใช้งานง่ายพกพาสะดวก
เดี๋ยวจะมาเปิดให้เพื่อนๆฟังว่ามันโอเคไหม
โอ้โห
ลำโพงมาลำโพงกับหูฟังวันนี้มาในราคาเท่าไหร่
J-Max อ่ะ
แม่คุยเรื่องเพื่อนๆด้วยเพื่อนทำอะไรอยู่ มีลำโพงแต่ไม่ลำพังหายากมากๆใช่โปสเตอร์
มีลำโพงแต่ไม่ลำพัง
ดังถึงพัทยาไหมถ้าเปิดตรงนี้อาจจะดังไม่ถึงแต่ถ้าเอาไปเปิดข้างๆคุณมันอาจจะถึงอยู่นะครับ เล่นบานาน่าโบ๊ทกันนะครับ ให้แกว่าชินนะพอคิดไม่ให้เข้าใจไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ น้องสาวเมื่อวานผมสั้นน่ารักมากเลย
อ่ะมีสายใช่อันนี้
เนี่ย